ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกร ทุกพื้นที่นะฮะ วันนี้นะครับผมนายรวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับเรา ได้มีโอกาสเข้ามารับซื้อผลผลิตนะครับที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย นะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะแผนภาพทุกท่านได้รับชมนะเพราะว่า ในพื้นที่นี้วันนี้เรามารับซื้ออยู่ประมาณสี่ สี่รายนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะที่ผลผลิตดกมากเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกท่านรับชมนะฮะ ต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ลูกนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านชมนะครับ โอเคไปครับเดี๋ยวพา ตัดเลยครับเดี๋ยวผมให้ทางสวนเจ้าของแกตัดตัดลูกโกโก้ตัดเลยฮะครับ
ทำท่าตักนะคะ
อ่าโอเค ครับก็อันนี้เราปลูกในแค่อ่าบริเวณพื้นบ้านแค่นั้นเอง นะครับก็คือบริเวณบ้านนะฮะเดี๋ยว เราให้ทุกท่านรับชมนะครับแน่นี่แกกำลังตัด นะฮะ ก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมันจะมีลูกที่เรายังตัดไม่ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นบนโกโก้นะ
อ่ะอันอันนั้นได้ได้อันเดียวได้อันเดียว
เอาได้เดียว
ข้างล่างอีก ก็อย่างนี้นะฮะมันจะมีบางลูกที่เราเราอย่าเพิ่งตัดนะครับเพราะว่าบางลูกมันเขียวอยู่
อ๋อ
นะครับเราเราลูกเหลืองก็ก็ตัดได้อาจยังมีด้านล่างอีก
มันจะมีมนโกโก้ด้วยนะนะ
นะนะโมโนโก้เดี๋ยวก็เอาออก แค่นั้นแหละครับตรงนั้นเราปล่อยไว้ก่อน อันนี้อันนี้ที่เขาตัดมาแล้วนะฮะโอเค พอครับเพราะอันนี้มันใช้ไม่ได้นะฮะ
อันนี้ไม่เอาใช่ไหมคะ
อ่าครับไม่เอามันใช้ไม่ได้ครับ เราเราไปดูนะฮะเราไปชมกันเพราะว่า วันนี้ผมก็ มีโอกาสลงมาในพื้นที่เพื่อทำการรับซื้อผลผลิต เดี๋ยวไปดูนะฮะเจ้าของสวนนะครับทางยายแกจะตัด ตัดผลผลิต อ่าถ้ามันเขียวมากเราไม่ต้องตัดนะครับมันจะใช้ไม่ได้
นี่ไหนนี่ นี่จะได้ยัง นี่แบบนี้
ยังยังครับเดี๋ยวเราไว้อีกรอบนึงอ่าไว้ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย นะเราสังเกตดูนะครับในหนึ่งต้นมันจะมีลูกเหลืองลูกเขียวแล้วก็ อ่ามันจะมีลูกที่เสียคือดำๆเนี่ยแนะนำให้เกษตรกร
เอาขว้างบอก
เอาทิ้งออกจากต้นจากสวนเราเลยครับ
อ่า
เราป้องกันในเรื่องของการติดโรคติดเชื้อราพวกนี้นะฮะ
อันนี้แล้วเนาะ
ครับได้ครับตรงนั้น ก็ดกนะครับในสวนแห่งนี้ของคุณยายแกนะครับคุณยายปิ๋วเนาะ
ย่าอย่างนี้
อ่า ยายปิ๋วแห่งอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะฮะ ก็ ต้นหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะครับ ดกดกมากเลยฮะสี่ห้าสิบลูกต่อหนึ่งต้น นะครับเพราะว่าจากการที่แกให้น้ำด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านด้วยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่เราได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ทางบริษัท เมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดเราก็ มาทำการรับซื้อผลผลิตกันนะฮะ
นี่สองปีเนาะ
ครับ
สองปีกว่าแล้วมั้ง
อ่าประมาณสองปีกว่าครับผม ก็เมื่อสักครู่เราไปซื้อผลผลิตที่ บ้านคลองสำราญนะฮะอ่าอยู่สองสามเจ้าไปที่ตรงนั้นเลย แล้วอันนี้เราก็มาที่อันนี้เขาตรงนี้บ้านอะไรนะบ้านท่าต้นธง
ท่าต้นธง
อ่า นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของบ้านท่าต้นธงนะครับ
อืม
ก็จำนวนการปลูกนะฮะก็ในบริเวณบ้านอยู่ประมาณห้าสิบต้นนะครับที่คร่าวๆที่จะเอามาปลูกนะฮะ ก็ได้เก็บผลผลิตกันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวลูกดำเราก็เด็ดทิ้งนอกสวนเลยนะฮะอ่าเราป้องกันเรื่องเชื้อรา นะครับ ครับก็ให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะรับชมดูว่าตอนนี้ อ่าในสวนของคุณยายปิ๋วแก ดกนะครับดกมาก ต้นหนึ่งก็อยู่สี่ห้าสิบลูกนะถือว่าเยอะพอสมควร โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะฮะให้ชม นะครับ มีต้นไหนอีกไหมครับเราดูอ่า
มีมีนั่นอีกต้นนึงค่ะ
ไปครับ
ไหนให้ดูนะต้นนี้มีจ้ะ
ครับก็ในสวนบริเวณบ้านของคุณยายปิ๋วแกนะฮะ ก็
นั่นที่ยังกำลังปลูกจ้ะ
เป็นพื้นที่สวนผสมนะครับ ก็มีหลากหลายชนิดนะครับในเรื่องการปลูกโกโก้แล้วก็ อ่าได้ผลผลิต เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เออลูกอ่อน นี่เป็นลูกอ่อนอยู่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไว้รอบหน้านะครับลูกที่ยังไม่ได้ก็เนาะ เราเอาลูกที่เรามันได้แล้วแล้วก็ไปทำการชั่ง ชั่งน้ำหนักกันอีกทีหนึ่ง
เอาละท่านยังมีอยู่สองลูกอยู่
นะครับ อ่าอ่าอ่า
สองลูกได้อยู่
ครับยังมีอยู่หลงเหลืออยู่ คุณยายเอาลูกสีดำนี้ทิ้งเลยเนาะ
จ้า
ลูกสีดำ ตัดออกทิ้งนอกสวนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ
เผาทำลายไปเลยก็ได้
ติดเรื่องเชื้อรานะครับจะเป็นโรคในสวนของเรานะครับ อืม ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะตอนนี้เราเองก็ มาทำการรับซื้อผลผลิตนะครับที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะฮะที่อยากปลูกก็ติดต่อกันเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะ ตามเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับเราก็ยัง อาจยินดีรับในการส่งเสริมปลูกโกโก้ปกติ
ก็ยังส่งเสริมอยู่นะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้สหกรณ์ทุ่งเสลี่ยมก็ยังรับ ในการที่พี่น้องเกษตรกรอยากปลูกโกโก้นะฮะเป็นสมาชิกของเขานะครับ คือง่ายๆว่าเขาก็เป็นทุนให้เรานะฮะ อ่าจากการที่ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ปลูกมาแล้วนะครับ คนละห้าไร่นะฮะก็สองร้อยกว่าไร่ ในเขตอำเภอทุ่งเสลี่ยม เดี๋ยวเราไปดูกันครับพาไปชมอ่า ผลผลิตที่ตัดมาแล้วนะครับ แล้วก็ ความสวยงาม น้ำหนักลูกจำนวนลูก เยอะนะฮะเยอะ เดี๋ยวเราไปชม
ตลกว่าโทษต้นเดียวอ่ะ
เดี๋ยวพาไปตรงนู้นดีกว่า
ยกไม่ไหวอ่ะ
ยาย
หนู
เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะฮะที่เราตัดมาต้นเดียวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ต้นเดียวนี้สี่ห้าสิบสิบลูกนี้ถือว่า ต้นสมบูรณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในการชั่งน้ำหนักแล้วก็ ดูเรื่องของผลผลิต นะฮะ
เจ๊เดี๋ยวยายดูให้
อันนี้เป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนโอเคนะฮะบางส่วนที่ ตัดมาแล้ว
นี่ต้นเดียวนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูตะกร้าสีฟ้านี้นะฮะ
อันนี้อันนั้นนะต้นเดียวกันน่ะ
นะกับกระมังสีขาวนี้นี่คือเพียงแค่ต้นเดียวนะฮะต้นเดียว
ต้นเดียวกัน โอ้
ถือว่ามีความสมบูรณ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่ต้นเดียวเองนะฮะ ปัจจุบันนี้ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดเราก็รับซื้อผลผลิตอยู่กิโลละสิบบาทนะครับเพราะว่า เรามีการประกันราคาให้นะครับ พร้อมกับเรื่องของสัญญานะครับรับซื้อผลผลิต นะครับเพราะว่าในพื้นที่แห่งนี้มีลูกไร่ของทางบริษัทอยู่สองร้อยกว่าไร่นะฮะ ผ่านจากทางสหกรณ์ศรีเสลี่ยมนะครับซึ่งสหกรณ์แกก็ มีส่วนร่วมนะครับที่ให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ปลูกโกโก้นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ไม่ใช่เป็นลูกไร่ทางบริษัทนะฮะที่ประสบปัญหาในเรื่องของ การขายผลผลิต นะก็ลองโทรมาปรึกษากันนะครับปรึกษาโทรเข้ามาหามาคุยกันนะฮะ ตามเบอร์นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับก็ โทรมาพูดคุยปรึกษากันนะครับว่าจะแก้ปัญหากันยังไงนะครับเพราะว่า ผมเองก็มีข้อมูลในเรื่องของ อ่าพี่น้องเกษตรกรในอำเภอทุ่งเสลี่ยมที่ถูกทอดทิ้งนะฮะเยอะพอสมควร อันนี้แกก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในในเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวคุณยายคุณยายปิ๋วแกก็
ยังไม่มาเลย
กำลัง ดูลูก ตามต้นโกโก้อยู่นะฮะยังไม่เข้ามานะครับ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาก่อน
<laughs> คุณยายแกเดินมาละ
หมดยังยาย
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในพื้นที่ทุ่งเสลี่ยมเมื่อช่วงเช้าเราก็รับซื้อมาแล้วนะฮะอยู่ประมาณสามเจ้านะครับ วันนี้เรามีแผนอยู่ประมาณห้า ห้าเจ้านะฮะเดี๋ยวยังต้องไปต่ออีก อย่างพื้นที่บ้านแม่บ่อทองนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าต้นธงอันนี้คุณยายนะฮะคุณยายปิ๋วแก
ของสวน
เป็นเจ้าของสวนนะครับ
กี่ต้นนะคะเนี่ยที่ปลูกเนี่ยค่ะ
คุณยายพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรดูมั้งฮะคุณยายสัมภาษณ์หน่อยเราเราปลูกมากี่ต้นครับในบ้านเราในพื้นที่
ปลูกยี่สิบต้นในพื้นที่เนี่ย
อ่า ยี่สิบต้นมีปลูกที่อื่นไหม
แต่แต่ในร้อยพุ่นให้สิบต้นแล้วก็มันตายนะมันท่วมมันแรง
อ๋อ อ๋อครับ
กันแรง
ครับก็ประมาณทั้งหมดรวมเป็นเจ็ดสิบต้นเนาะที่เราปลูกครั้งแรกโอเค
จ้า จ้า
ก็ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับเพิ่งเริ่มออกนะเป็นชุดแรก เพิ่งเริ่มออกนะฮะ
สองปีกว่านั่นเนี่ย
อ่าได้ประมาณสองปีกว่า
แก่เขาก็พูด
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะที่แกก็เริ่มจะมีรายได้นะครับ เพราะว่าโกโก้นี้เขาจะออกตลอดทั้งปีนะฮะเรามีรายได้ตลอดทั้งปี จะออกอยู่เรื่อยๆนะครับพอสุกเหลืองเราก็ตัดเก็บ สุกเหลืองก็ตัดเก็บนะครับ เนาะคุณยายก็โทรหากัน
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
เพราะว่าลูกไร่เราก็ในทุ่งเสลี่ยมสองร้อยกว่าไร่เยอะ สำหรับของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์นะฮะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านและผู้รับชมไลฟ์สดเข้ามาชมกัน นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดสวัสดีทุกท่านนะครับ
จ้างคุณบ่ จ้างบ่